ครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟแม่กลองนะครับ ตลาดร่มหุบ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันครับ ไป
วันนี้ผมเลือกใช้จักรยานมินิเป็นคันเดียวนะครับที่เป็นจักรยานล้อเล็กขนาด 20 นิ้ว และผมต้องใช้กำลังอย่างมากที่จะไล่ตามพวกพี่ๆ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มพี่ๆที่มาด้วยกันนะครับ ผมใช้ความเร็วตอนนี้ประมาณ 29 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ปั่นกันไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าด้วยความเป็นตากล้องก็ต้องใช้ความเร็วพิเศษ เพื่อที่จะได้ภาพเหล่านี้มาครับ วันนี้จุดมุ่งหมายของพวกเราก็คือสถานีรถไฟแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงคราม หรือตลาดร่มหุบ ซึ่งเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมสถานที่แห่งนี้ เราปั่นจักรยานกันมาจากตัวเมืองราชบุรี ระยะทางประมาณ 40 กิโลเมตร และตอนนี้เรามาถึงท่าเทียบเรือ เราจะขึ้นเรือข้ามฟากแม่น้ำแม่กลองไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะถึงสถานีรถไฟแม่กลอง นั่นคือจุดหมายของพวกเราครับ ตอนนี้พวกเราอยู่บนเรือนะครับ และใช้พื้นที่ส่วนนี้เป็นที่นั่งบนเรือนะครับ และตอนนี้เรือกำลังออกจากฝั่ง เพื่อจะไปขึ้นฝั่งอีกด้านหนึ่ง เรือข้ามฟากใช้เวลาไม่นานครับ และพวกเราก็มาถึงจุดหมาย สถานีรถไฟแม่กลอง เรือข้ามฟากก็มาถึงอีกฝั่งของแม่น้ำแม่กลองแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็เตรียมตัวที่จะขึ้นฝั่งกันนะครับ ก็ให้มอเตอร์ไซค์แล้วก็คนทั่วไปขึ้นไปก่อนนะครับ และเราก็เป็นชุดสุดท้ายที่จะขึ้นจากเรือ ตามไปดูกันครับว่าวันนี้ที่ตลาดรถไฟร่มหุบ หรือสถานีรถไฟแม่กลอง เรามีภาพประทับใจอะไรมาฝากเพื่อนๆกันครับ วันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับ และนี่คือสถานีรถไฟแม่กลองกับภาพประทับใจของผม ถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ซึ่งเราคุยกันอย่างสนุกสนานและเป็นกันเอง สาวๆญี่ปุ่นบอกว่าชอบสถานที่แห่งนี้มาก และชอบมิตรภาพของคนไทย ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทุกชาติทั่วโลกนะครับ และก็ได้เวลาเดินทางกลับของพวกเราแล้วนะครับ พบเจอกับเรื่องราวการออกกำลังกาย การปั่นจักรยาน และการเดินทางท่องเที่ยวของพวกเราได้ใหม่ในตอนต่อๆไป ไปไหนไปกันน้ำมันไม่ต้องใส่